คุณลุงคะเดี๋ยวเราจะไปไหนกันคะ
จะไปร้านเฮงกี่ที่ทำขนมโบราณขนมคนที่แต่งงานขันหมากอะไรเงี้ยที่นี่เขาจะจัดเป็นขนมชุด
อืม
สำหรับคนแต่งงาน
อืม
นะฮะ แล้วก็ เหลืออยู่ร้านเดียวเมื่อก่อนนี่จะมีหลายร้านเขาเรียกว่าร้านขนมจันอับ
ขนมจันอับ
อ่าสมัยก่อนคนจีนคนไทยเรียกขนมร้านจันอับ
ขนมร้านจันอับ
อ่า
แล้วเขาจะทำขนมเฉพาะงาน งานแต่ง
อ่าทำหลายๆอย่าง
อ๋อ
แล้วว่าใครจะแต่งงานเขาก็จะมี ขนมเปี๊ยะขนมอะไรหลายๆอย่างถั่วงาอะไรพวกนี้
อืม
มีมีไว้บริการนี่แหละครับร้านเฮงกี ขนมเจ้าเก่าของอัมพวาที่ยังหลงเหลืออยู่เนี่ย
ตอนนี้เจ๊ก็อยู่กับคุณพี่พรทิพาที่ทำเป็นเจ้าของร้านเฮงกี่นะคะที่มีเรื่องสงสัยว่าอันนี้ที่เขียนว่าสมบัติเตี่ยที่เป็นแป้นพิมพ์ของขนมเนี่ยมาผ่านมากี่รุ่นแล้วมั้งคะ
ตั้งแต่รุ่นแรกเลยค่ะ
รุ่นแรก
บางตัว บางตัวมันจะ มันจะเสื่อมสภาพแล้วอะค่ะ เราก็ไม่ได้ใช้นะคะ
อืม
บางตัวเรายังใช้อยู่ค่ะ
บางตัวยังใช้อยู่
ค่ะ
แล้วร้านร้านขนมอันนี้คือผ่านมากี่กี่รุ่น
อันนี้รุ่นที่ สี่ แล้วค่ะ
รุ่นที่สี่
ค่ะ
เปิดมากี่ปีแล้วคะนี่
ก็เกือบ แปดสิบ ปีแล้วค่ะ
แปดสิบปี
ค่ะ
มีขนมอะไรที่ขึ้นชื่อที่สุดของที่นี่บ้างคะ
ก็จะเป็นเปี๊ยะโบราณค่ะ
เปี๊ยะโบราณ
ค่ะ แล้วก็จะเป็นเปี๊ยะพวกเนี้ยนะคะ เราจะมีเกือบ สิบ ไส้อะค่ะ นี่สูตรมาตั้งแต่รุ่นเตี่ยเลยค่ะ
สูตรเป็นสูตรโบราณรุ่นตั้งแต่รุ่นเตี่ย
ค่ะใช่
อร่อยแป้งนุ่มมีไส้เยอะมาก
แปดคิ้วเนี่ยเขา เข้าไปชงกาแฟถวายให้สมเด็จพระเทพเสวยแล้วใน
อืม
มูลนิธิชัยพัฒนาตอนที่พระองค์ท่านมารับรางวัลยูเนสโกชงไว้สามอย่าง แต่พระองค์ท่าน หยิบกาแฟร้อนขึ้นเสวยเลย
หยิบกาแฟร้อนขึ้นเสวย
ไม่
ชาร้อนกาแฟร้อนชาเย็นกาแฟเย็น
ไม่
ทีนี้คนในวังท่านบอกว่า วันนี้เสวยร้อนนะแมวเย็นก็เลยชงไปสี่อย่างเลย ท่านก็หยิบท่านให้ผมขึ้นมาเสวยไม่ต้องถวายเอง
แล้วคุณลุงภูมิใจไหมคะ
ก็ดีฮะ
ลุงขายมากี่ปีแล้วคะนี่
ผมขายมาสี่สิบกว่าปีฮะ
ลุงขายมาสี่สิบกว่าปีแล้วอู้ โอเลี้ยงสี่สิบปี
ขาย ขายตั้งแต่ขายเรือจนขึ้นบกอะ
ขายเรือก็ต้องเกือบห้าสิบปีนะ
ถ้านับเรือด้วยห้าสิบปีอะ
ชิมได้ไม่ถูกใจเติมได้ด้วย
ขอบคุณมากนะคะ
<laughs>
ครับ ไม่ถูกใจเติมได้
สดชื่น
สดชื่น
อร่อย
เอา
หอม
เยะใต้ซิน ร้านอาหารที่เรียกได้ว่าเก่าแก่อยู่คู่กับตลาดแห่งนี้มาอย่างยาวนานถึง เจ็ดสิบ ปีเลยล่ะครับ แต่รสชาติและก็อาหารของเขานั้นจะเป็นอย่างไร เดี๋ยวเราตามคุณจี๊ดและก็คุณลุงประพัฒน์เข้าไปชมไปชิมกันเลยดีกว่าครับ
ลุงนั่งที่นี่ตั้งแต่รุ่นรุ่นวัยรุ่น
ลุงได้
ตอนอายุสิบกว่าก็นั่ง
ตั้ง
ร้านเนี้ย
ลุงก็ได้ตั้งแต่
จะนั่งสัมมนาอยู่ที่เนี่ย ตลอด
ได้ตั้งแต่อายุสิบกว่า
สิบกว่า จน อยู่ก็ยังรู้จักกันมาตั้ง
สมัยเป็นหนุ่มๆ
นะฮะก๋วยเตี๋ยวก็อร่อย สูตรโบราณดั้งเดิม
ก๋วยเตี๋ยวเป็นก๋วยเตี๋ยวสูตรโบราณดั้งเดิมถ้าใครมาอัมพวานี่ต้องมาร้านนี้ใช่ไหมคะคุณลุง
นะฮะ ฮะ
เส้นหมี่เย็นตาโฟ การจัดเรียงเส้นก๋วยเตี๋ยวเหนียวนุ่มในแบบฉบับของทางร้าน จัดวางบนจาน ก่อนจะราดด้วยน้ำซอสแดงรสชาติเข้มข้นหอมหวาน บะหมี่น้ำต้มยำ ด้วยเส้นที่เหนียวนุ่ม ถูกปรุงรสด้วยน้ำต้มยำมะนาวสด สูตรเด็ดของทางร้านแบบคลุกคลิกครับ และเมื่อได้ลองแล้วก็ต้องขอบอกว่ารสชาติจัดจ้านครบรสแบบไม่ต้องปรุงเพิ่มเลยทีเดียว
สวัสดีนะคะ
สวัสดีค่ะพี่
ก๋วยเตี๋ยวที่หนูกินเมื่อกี้คือก๋วยเตี๋ยวเย็นตาโฟ
ใช่ค่ะ
หนูกินไปสองชามเลยค่ะแล้วถามว่าถ้าหนูจะสอบถามว่าที่นี่ทำกันเองในธุรกิจครอบครัวกันหมดเลยใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะพี่น้องทำกันเองค่ะ
ก็คือช่วยกันทำช่วยกันเสิร์ฟช่วยกันทำมีคนทำขนมอีกคนนึงทำเส้นแล้วเอ่อมีก๋วยเตี๋ยวกี่แบบคะ
ช่วยกันทำ ค่ะ ค่ะ มีเส้นเล็กน้ำมีเย็นตาโฟมีเกี๊ยวมีบะหมี่
แล้วนอกจากนอกจากก๋วยเตี๋ยวแล้วมีอะไรบ้างมีขนม
อ่าขนมปังเย็นราดสังขยาโอวัลตินแล้วก็ไมโลน้ำแดงนมค่ะ
ขนมปังเย็น อืม
และเราก็มาปิดท้ายกันด้วยเมนูขนมปังเย็น ที่เอาขนมปังหั่นเป็นชิ้นใส่จาน โรยน้ำแข็งใสที่เข้าเครื่องปั่นจนเป็นปุยหิมะครับ ความอร่อยที่มีทั้งความหอม ความหวาน และก็ความเย็นครับ รวมอยู่ในคำเดียวกันเลย
งั้นให้พี่แดงฝากร้านได้ไหมคะว่าสำหรับคนผู้ชมที่อยากมาอัมพวาอยากมาทานร้านนี้คือมันอยู่ตรงไหนยังไง
เออคือตรงนี้ถนนศรีอัมพวา
ถนนศรีอัมพวา
ขวามือเข้ามาแล้วก็จะเจอร้านเอียไต้ซินค่ะ
ความมา ดีใจมากเลยค่ะที่ได้มากินร้านก๋วยเตี๋ยวร้านนี้เป็นร้านเก่าแก่ดั้งเดิมงั้นขอขอบคุณมากนะคะ